ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง Channel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวยสามตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ อันดับหนึ่ง ชาวราศีมังกร ดวงการงานมีความมั่นคงก้าวหน้า ดวงมีนารีอุปถัมภ์แต่อาจมีเรื่องจุกจิกให้ต้องแก้ไข อาจทำให้ล่าช้ากว่ากำหนด ดวงชะตาพลิกผันจากร้ายกลายเป็นรวย แต่อาจจะมีเรื่องที่ทำให้คุณนั้นต้องหงุดหงิดใจเล็กๆน้อยๆ ดวงการเงินมีสภาพคล่องตัวดี ค่าใช้จ่ายลดน้อยลง หลังจากนี้จะมีรายรับเพิ่มมากขึ้น หากใครคิดการใหญ่ในการทำธุรกิจใหม่ บอกเลยว่าสามารถลงมือทำได้เลย ความสำเร็จจะปรากฏภายในเร็ววัน ชื่อเสียงเงินทองจะมากองอยู่ตรงหน้า ช่วงนี้หยิบจับอะไรก็มือขึ้น เป็นเงินเป็นทอง การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มีลุ้นรางวัลใหญ่ อาจจะถูกซ้ำตัวตรงๆ งวดนี้รวย ดวงชะตามาถึงคุณแล้ว ดวงความรัก คนโสดจะเสน่ห์แรง มีแววพบรักกับคนที่ใจตรงกัน คนมีคู่ ความรักเรื่อยๆ บางคนทำงานจนไม่มีเวลาสานสัมพันธ์ ด้านสุขภาพ แข็งแรงดี ไม่มีเกณฑ์เจ็บป่วยใดๆ เคล็ดลับเสริมดวง ควรไปทำบุญถวายสังฆทาน น้ำดื่ม และมีโอกาสก็ขอพรกับหลวงปู่ทวด เสริมดวงการเงินให้คล่องตัวมากยิ่งขึ้น อันดับสอง ชาวราศีสิงห์ ราศีสิงห์นั้น ดวงพญามีโอกาสที่จะได้ปกครอง หรือมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ใหญ่โตขึ้น ช่วงนี้การงานมีความมั่นคง งานบรรลุตามเป้าหมาย คุณนั้นจะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือได้ปรับเงินเดือนที่สูงขึ้น แต่ควรรอบคอบก่อนตัดสินใจให้ดี อาจจะเกิดการผิดพลาดได้ ดวงการเงินเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น มีเกณฑ์ได้เงินจากมรดก บ้าน รถ และได้เงินจากต่างประเทศ ช่วงนี้การเงินรุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จแน่นอน ดวงความรัก คนโสดอาจสมหวังยาก ต้องลงมือจีบถึงจะมีโอกาส ส่วนคนมีคู่ ระวังเรื่องละหองระแหง ต้องดูแลกันให้ดี แนะนำชวนคู่ไปทำอะไรด้วยกันบ่อยๆ เสริมความสัมพันธ์ให้รักใคร่กลมเกลียว ด้านสุขภาพ สมบูรณ์ดี คนป่วยมีเกณฑ์หายป่วยได้ เคล็ดลับเสริมดวง ควรตกแต่งบ้านด้วยดอกไม้สดใส จะช่วยส่งเสริมให้ดวงชะตาของคุณนั้นเบิกบาน และชีวิตเกิดความราบรื่นมากยิ่งขึ้น สาม ชาวราศีพฤษภ ดวงการงานหากเคยมีปัญหาทางด้านการทำงาน หรือใครว่างงานอยู่ ช่วงนี้การงานโดดเด่น หยิบจับอะไรก็เกิดผลสำเร็จ เป็นเงินเป็นทอง แถมจะมีไอเดียแปลกใหม่ คนที่หางานโอกาสจะมาอย่างรวดเร็ว มีช่องทางในการสร้างรายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น ส่วนการเงินมีเกณฑ์ได้เงินจากสิ่งเก่าๆ ลูกค้าเก่า เพื่อนเก่าหรือลูกหนี้จะมีโอกาสนำเงินก้อนมาคืน ช่วงนี้หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองแน่นอน หมั่นทำบุญ เสริมดวงเสริมชะตาเอาไว้ด้วย จะได้มีโชคลาภลอยเข้ามา การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มีโอกาสลุ้นรางวัลใหญ่อีกด้วย ความรัก คนโสด ถ้าลดสเปคลงให้ตรงตามจริงจะสมหวัง ส่วนคนมีคู่ รักราบรื่น เวลาแห่งความสุขมาแล้ว ด้านสุขภาพ ระวังอุบัติเหตุจากการเดินทาง เคล็ดลับเสริมดวง ควรจัดบริเวณหน้าโต๊ะให้คุณนั้นมีความโล่งปลอดโปร่ง ช่วยเสริมเมตตามหานิยม ให้ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ ดังนั้น โต๊ะทำงานต้องโล่ง ไม่มีอะไรมาปิดกั้นดวงชะตา สุดท้ายนี้ ท่านที่เกิดในราศีเมษ ดวงชะตาด้านการงาน มีเกณฑ์ริเริ่มอะไรใหม่ๆ สามารถสร้างช่องทางในการสร้างรายได้เพิ่มมากขึ้น หาเงินได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ ใครที่ว่างงานก็จะมีไอเดียใหม่ๆ ในการหาเงินออนไลน์ ซึ่งยอดขายดี จับอะไรก็ถูกจุด เป็นช่วงมือขึ้น แถมมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยเมตตา ให้การสนับสนุน บางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งส่วนการเงินช่วงนี้คล่องตัวได้เงินจากการทำงาน ช่วงนี้ใครเดินทางไกล อาจจะมีโชคลาภลอย การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มีลุ้นรางวัลใหญ่อีกด้วย ดวงความรัก คนโสด รักมาง่ายไปง่าย ยังไม่เจอคนถูกใจ ส่วนคนมีคู่ ควรหมั่นเติมความหวาน และดูแลกันให้ดี ด้านสุขภาพ ควรพักผ่อนให้เพียงพอ ระวังปัญหากระดูกแตกหัก เคล็ดลับเสริมดวง ไหว้สักการะขอพรจากท้าวมหาพรหมเพื่อเสริมดวงให้ปังมากยิ่งขึ้น ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย หมั่นใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ